สุดยอดกันทุกคนเลยอ่ะ
โถ่เอ้ยมันจะสำคัญตรงที่จะได้สอบผ่านหรือไม่ต่างหากเล่า ฮะ
ฮะ
อะไรมาแรงจัง
ว้าวเท่ชะมัด
เฮ้ยนี่เจ้าหนูเล่นขี้โกงนี่แบบนี้มันผิดกฎชัดๆเลย
นี่นายชื่ออะไรอ่ะอายุเท่าไหร่เหรอ
ฉันทำผิดกฎตรงไหนเหรอฮะ
ก็นี่เป็นการทดสอบกำลังกายอ่ะ
ไม่ใช่แล้วฮะก็กรรมการอ่ะแค่บอกว่าให้ตามให้ทันแค่นั้นนี่นา
ก่อนนี่แกเป็นเพื่อนใครกันแน่เนี่ย
เพื่อนเหรอ
ไม่ต้องโมโหนะเดี๋ยวจะหงุดหงิดแกเปล่าๆ และที่สำคัญก็หนวกหูด้วย กฎในการทดสอบเนี่ยเขาไม่ได้ห้ามถืออะไรมาซะหน่อย
หน่อยนะย้อนเรา
นายเป็นเด็กใหม่แล้วสินะ ถ้าหากมีอะไรติดขัดแล้วก็ถามฉันได้ทุกเมื่อเลยอ่ะอืมยุย
มีอะไรเหรอ
เมื่อกี้นายถามชื่อฉันใช่ไหม
อืมแต่ว่านายจะไม่ตอบก็ไม่เป็นไรแล้วนะฉันชื่อกรอายุสิบสองอ่ะ
หืมสิบสองเหรอ
เอ๊ะนายไม่ใช้แล้วเหรอ
นี่ลุงลุงอายุเท่าไหร่อะ
ฉันเองก็รุ่นสิบกว่าขวบเหมือนพวกนายนั่นแหละอย่ามาเรียกลุงนะ
โกหก
เอาละหาเจ้าเจ้ากรด้วยเหรอเนี่ยบ้าชะมัดเลยฉันเลิกคบกับนายแล้วเพื่อนแบบนี้คบไม่ได้
นี่ไม่อยู่กับพวกนี้แล้ว
โอ้ โอ้ รู้งี้เรียกมอเตอร์ไซค์วินมาดีกว่า ทันแล้ว
ทางลาดเหรอ
เอ๊ะเด็กคนนั้นเป็นใครกันนะ ท่าทางเหมือนจะอายุรุ่นเดียวกับผมซะด้วย
จะเป็นใครฉันไม่สนหรอก แต่มันยียวนกวนประสาทฉันชะมัดเลย
ดวงตานั่นบอกว่ามันอันตราย
งั้นเหรอฮะ
เรื่องอื่นอย่าไปคิดเลย ถ้าเกิดเราไปทางขวาแล้วมันจะเป็นยังไงนะ ไปทางลัดมันน่าจะมันกว่า
เอ๊ะ อะไรกันเนี่ย รู้สึกเหมือนมีกลิ่นหอมๆโชยมาจากทางขวามือนะ
อุ้ยจริงด้วยสิมันกลิ่นอะไรกันเนี่ย
สามชั่วโมงผ่านไป
ทางลาดอีกแล้วเหรอ สามชั่วโมงแล้วนี่ นี่เขาจะให้เราวิ่งไปถึงไหนกันแน่นะ
ฮะ กลิ่นหอมๆนี่อีกแล้วอ่ะ มาจากช่องทางด้านขวา
คงจะกลิ่นต้นไม้ราตรีแล้วมั้ง
ไหวไหมฮะ
ไม่อยากจะเชื่อเลยนี่เราวิ่งมาตั้งไกลแล้วสินะ ยังไม่มีใครตกรอบเลยสักคนหนึ่ง เราไม่น่าจะดูถูกการสอบฮันเตอร์เลย ไม่สิไม่น่าจะดูถูกพวกที่มาสอบในคราวนี้ การสอบฮันเตอร์รอบคัดเลือกนี่ มีแต่พวกฝีมือดีๆมารวมตัวกันที่นี่ทั้งนั้น เราจะดูถูกพวกเขาไม่ได้ มีแค่หนึ่งในหมื่นที่จะผ่านมาถึงที่นี่ได้
สามปีมีหนึ่งคนสถิติที่เด็กสอบผ่านยังไงล่ะ
พูดจริงๆเหรอ ถ้าเป็นงานที่ทำได้เฉพาะผู้ที่ได้รับเลือก ถ้าอย่างนั้นคนโหลยถ้วยอย่างเรา ก็คงทำได้แค่ฝันอย่างนั้นละสิ
เลโอเลโอ
เฮ้ย นายนี่บ้าเปล่า
เอ๊ะ
หมอนั่นน่ะไปไม่ไหวแล้วล่ะ
ไม่จริงหรอกนะอีกอย่างฉันทิ้งเขาไว้ไม่ได้แล้วนะ ก็เขาเป็นเพื่อนฉันนี่
เพื่อนนายเหรอ
ใช่ พวกเราเป็นเพื่อนกัน
บ้าบอที่สุดเลย ยังไงฉันก็ต้องเป็นฮันเตอร์ให้ได้ฉันไม่ล้มเลิกหรอก
นี่อย่าหักโหมนะพักผ่อนก่อนเถอะ
เงียบเถอะนะ ถ้าพวกนายคือยังมัวอืดอาดอยู่แบบเนี้ย ฉันฉันจะทิ้งพวกนายไว้ที่นี่ บ้าชะมัดเลยขาฉันขยับไม่ไหวแล้ว
คงไม่ใช่แค่ทำเพื่อเงินสินะ
หุบปากอะก็เพื่อเงินยังไงเล่า ฉันไม่มีเหตุผลอื่นหรอกนะ
ไม่ใช่เวลาพูดเรื่องนั้นนะฮะ คุณทอมป้าฮะเราควรทำยังไงดีอะ
อืม อ๋อที่นั่นไง ที่ที่มีกลิ่นหอมๆอ่ะ
เอ๊ะ
ก็ตรงที่มีกลิ่นหอมๆโชยมาทางด้านขวา ที่นั่นอ่ะอาจจะช่วยฟื้นกำลังวังชาก็ได้นะ
ว่าไงนะ
อาจารย์ นี่มันกลิ่นอะไรนะ
ถึงว่าคุ้นๆว่าเคยได้กลิ่นที่ไหนอ่ะ มันต้องมีกลิ่นไม้เอียชิราตรีอย่างแน่นอนเลย
ไม้อิยาชิเหรอ
ใช่ เป็นไม้ราตรีที่ฮันเตอร์จะใช้เวลาออกตระเวนในป่า ถ้าสูดดมกลิ่นนี้สักพักมันจะช่วยให้ร่างกายมีกำลังวังชาฟื้นขึ้นน่ะ
นี่เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าเกิดเป็นกับดักจะทำยังไง
จริงอยู่ที่มันอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้แต่ว่าเราจะปล่อยเอาไว้แบบนี้ก็ไม่ได้ใช่ไหม อย่างนั้นก็ต้องเสี่ยงดูอะ
แต่ว่า
นักเรียนซ้ำชั้นหมื่นปี รู้ไหมทำไมฉันจึงมีฉายาอย่างนั้นน่ะฮะเพราะว่าฉันชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านไง
คุณทอมป้าฮะ
ไม่เป็นไรหรอกเอาไว้เลยโอเลโอฟื้นมีกำลังขึ้นมาแล้วฉันจะตามไปไม่ต้องห่วงฮะ
ขอโทษทีนะทอมป้าก่อนคุราปิก้าไม่ต้องห่วงฉันหรอกนะ ล่วงหน้ากันไปก่อนเถอะ
เลโอริโอแต่ว่า
ฉันบอกให้ไปไงพูดไม่รู้เรื่องเหรอ
เออ
ไม่ต้องห่วงหรอกนะ ฉันจะไปเป็นเพื่อนเขา ฉันรู้ทางหนีทีไล่ดีอะและต่อไปอะฉันจะไม่ยอมหลงกลกับดักลูกไม้ตื้นๆอีกแล้วอะ เอาละพวกนายรีบไปได้แล้ว
ตกลงฮะ งั้นต้องฝากเลโอริโอด้วยนะครับ
อืม
บ้าชะมัดฉันจะสอบตกเหรอ เป็นไปไม่ได้หรอก ไม่มีใครที่จะเทียบกับเราได้แม้แต่คนเดียวทั้งเรื่องเรียนเรื่องกีฬาเราก็ที่หนึ่งมาตลอดเรานี่แหละนักเรียนดีเด่นหรือเราก็จะเป็นนักเรียนซ้ำชั้นหมื่นปี
มาร้องไห้อยู่ตรงนี้เองเหรอ ทีนี้เข้าใจความรู้สึกของนักเรียนซ้ำชั้นหมื่นปีหรือยังมา ฉันจะช่วยนายเอง
ขอบคุณ
มัวทำอะไรอยู่อะไม่ไปต่อ
อ๋อ ขอโทษนะแต่ฉันคิดว่านายล่วงหน้าไปก่อนดีกว่า
แล้วพวกนายไม่ไปกันแล้วเหรอ
อืม ฉันกลัวว่าเลโอริโอจะไม่กลับมา คุณอาปิก้า ฉันจะไปดูสภาพเลโอริโอหน่อยนะ ถึงคุณทอมบ้าจะรับปากเป็นมั่นเหมาะแต่ฉันก็อดห่วงไม่ได้
งั้นเราก็ไปด้วยกันเถอะ เรายังมีเวลาจะย้อนกลับมาเมื่อไหร่ก็ได้
อ่ะ ฉันจะต้องย้อนกลับมาแน่ละ และที่สำคัญนะนะฉันดีใจมากที่ได้รู้จักนาย แต่ก็ไม่รู้จะเรียกนายยังไงดีแล้วเจอกันนะ
เฮ้ย มันใช่จริงๆซะด้วยกลิ่นนี้แหละ อ่ะงั้นก็ พักผ่อนอยู่ที่นี่สักพักเถอะ และทีนี้พวกนายก็เป็นอันต้องตกรอบไปอย่างเป็นทางการไงล่ะ
ว่าไงนะหมายความว่ายังไงอ่ะ
ฉันน่ะนะมี nickname เหมือนกัน และฉันเองก็ถูกใจชื่อนี้มากเลย ทอมป้ามือสังหารเด็กใหม่ยังไงล่ะ
นี่แกแกทำอะไรเนอะ แล้วที่นี่มันอะไรกันแน่
เดี๋ยวพวกแกก็รู้เอง ลาแล้วนะ
หน่อย เฮ้ยนายเป็นอะไรไปอ่ะฮะ
ด่านเนี่ยนะตอนนั้นฉันเคยพูดเอาไว้แล้วเจอแค่นี้คนอย่างฉันไม่คิดจะยอมแพ้ง่ายๆหรอกนะอืมโอ้ย ยังไม่ถึงนี่เหรอเนี่ยฉันหิวแล้วนะ
โอ้ยไม่น่าเชื่อเลย
เอ๊ะ ฮะ คุณทอมป้าฮะเป็นอะไรหรือเปล่าฮะ
แย่แล้วล่ะ ผู้ผู้นายรีบไปเถอะ
ในนั้นเกิดอะไรขึ้นน่ะ
ไม่เคยเจอกับดักแบบนี้มาก่อนเลย รีบไปเถอะ
ฮะ
หยุดนะ ฉันไม่ใช่คนขี้แพ้หรอกนะเลิกพูดได้ไหม
ไม่เคยเห็นใครใจสอขนาดนี้มาก่อน
ขายหน้าที่สุดเลย
หยุดนะ
ขี้แพ้
ไอ้คนสอบตก
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
เจ้าลูกหมาขี้แพ้
แพ้ไม่เป็นท่า
แพ้ตั้งแต่ไก่โห
จะคนเลยเท่าอย่างแกยังมีหน้าสะเอะมาสอบอีก
ไร้น้ำยาที่สุด
ขนมจีนก็ไม่มี
อืม
ตั้งแต่เริ่มรับสมัครสอบฮันเตอร์ก็มีแกนี่แหละที่ห่วยแตกกว่าเพื่อนเลย
ใช่
ไร้ความสามารถจริงๆ
ใช่
กลับ
กลับไปเลย
หยุด
ไป
ไปเลยไป ไป
ใช่เลย
ไม่รู้จะมาสอบทำไม
นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เลโอลีโอ ช่วยฉันทีเถอะ เลโอลีโอ
วิวิเอโทโร่
ฮะ
ไอ้นี่เขานี่
เป็นอะไรไปอะเกิดอะไรขึ้นเหรอฮะ โอ้โห นิโค
เร็วเข้าต้องหาเลโอลิโอให้เจอ
นี่ นายจะไปไหนน่ะ รอด้วย รอฉันด้วยสิ นี่ วีไอโทโร่ วีเอโทโร่
เลโอลีโอ ขอบคุณนะที่อุตส่าห์มา
ฉัน
แต่ว่า มันสายไปแล้วล่ะ ฉันน่ะตายแล้วอย่างที่นายเห็น หัวใจของฉัน มันหยุดเต้นไปแล้วล่ะ ร่างของฉันเป็นเพียงร่างไร้ชีวิต เลโอลีโอ นายเป็นนักเรียนแพทย์ไม่ใช่เหรอ ช่วยฉันทีสิ ช่วยรักษาฉันให้หายทีสิเลโอลีโอ
เลโอลิโอตอบด้วยเลโอลิโอ มีอะไรเหรอ
โจรเงามายา
เอ๊ะ คุราปิก้า
หยุดนะ หยุดเดี๋ยวนี้นะ
คุราปิก้า นี่คุราปิก้าตอบฉันสิ คุณอาปิก้า นี่ เป็นอะไรไปอะ ฮะ
หยุด หยุดที่ หยุด หยุด
คุณอาปิก้า คุณอาปิก้า ทำใจดีๆไว้นะ เลโอลิโอ ฉันจะไปเดี๋ยวนี้แหละ
ทำไมต้องตกใจด้วยอ่ะ
เปล่านี่
นายเนี่ยวางแผนเอาไว้สินะ
พูดอะไรบ้า
ฉันจะบอกอะไรให้อย่างนึงนะ คนที่ทำความเลวน่ะนะ สักวันหนึ่งจะต้องตายอย่างน่าสมเพชเลยนะ ฉันน่ะไม่ได้โกหกนะ อยากจะลองดูสักครั้งไหมล่ะ ตอนนี้ ที่นี่เลย
ไอเด็กบ้า
ตื่นแล้วเหรอเลโอริโอ
เออ เวียโทโร่ฉันขอโทษนะ ฉันเองก็อยากจะรักษานายแต่ฉันน่ะ ไม่มีเงินพอจะซื้อเครื่องมือผ่าตัดได้
อืมฉันเข้าใจดี
แล้วอีกอย่างหนึ่งการจะผ่าตัดเนี่ยจำเป็นจะต้องเป็นหมอเต็มตัวเสียก่อน และที่สำคัญมันต้องใช้เงินจำนวนมากด้วยอะ บ้าที่สุดละ ถ้าตอนนั้นฉันมีเงินถ้าฉันมีเงินนายก็คงจะไม่
เออ
ฉันน่ะฉันอยากจะเป็นฮันเตอร์เพื่อจะได้เงินเยอะๆและฉันจะเอาเงินนั่นไปเรียนหมอให้จบ และฉันจะต้องรักษาคนที่ป่วยเหมือนกับนายให้หายป่วยให้ได้เลย คอยดูสิ อ๋ออ๋อ อ๋อ
คุณอาปิก้า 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 ฮะคุราปิก้า
ก่อน
โอ้ยโล่งออกไปทีรู้สึกตัวแล้วสินะ เออแต่ว่า
จะว่าเป็นป่าลวงตาก็ไม่ใช่นะ
เอ๊ะ
เอ๊ะ
หมอนั่นเน่ะมักจะใช้คำลวงหลอกให้ทุกคน มาที่มิติลวงแห่งนี้ เพื่อให้คู่ต่อสู้ได้เห็นอดีตที่แต่ละคนเกลียดชังที่สุดแล้วก็ทำให้ประสาทเสียไงล่ะ
ทำไมรู้ดีจังเลยอะ
แปลว่าทำป้า
วางแผนที่จะเก็บพวกนายยังไงล่ะ
ฮะ
เราต้องรีบไปแล้ว
ก็ยังมีวิธีที่จะไปช่วยลุงคนนั้นน่ะนะแล้วก็วิ่งตามพวกกลุ่มหัวแถวไปให้ทันถ้าเกมมันราบรื่น มันก็น่าเบื่อไปไม่ใช่เหรอ
เราเจอกันอีกแล้วนะ แต่ว่านายจะบอกชื่อได้หรือยัง
คิรัว
โอ้ยยังไม่ถึงสักที ใครจะรับจ้างแบกไหมเนี่ย
โอ้ย
นอนแล้ว
โอ้ฉันเองก็ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวเหมือนกันนะโอ้ย
โถ่น่าสมเพชจริงๆบ๊ายบาย
โอ้ยยอมแพ้ไม่เป็นแล้วฮันเตอร์
คิรัว
อืม
นี่คิรัวเราจะต้องทำยังไงเหรอ
ระเบิดไงนี่แหละแบบแรงที่สุด
ระเบิดเหรอ
เราระเบิดที่นี่ซะและมิติลวงตาก็จะเปิดออกไปสู่ข้างนอกได้ไง
เอ๊ะ
อ๋อ
แล้วเรา ควรจะทำยังไงดี เราควรจะทำยังไงดี ช่วยบอกฉันหน่อยเถอะ วิเอโทโร่
ก็ตายซะสิ ถ้าตายแล้วนายจะได้มาอยู่โลกเดียวกับฉันไง คนเราเกิดมายังไงก็ต้องตายมันแตกต่างกับที่จะช้าหรือเร็วเท่านั้นเอง ไม่มีอะไรต้องเจ็บปวดหรอก นายเองก็ไม่เหมาะจะเป็นหมอหรอก เรามาสนุกกันสองคนเถอะเหมือนเมื่อก่อนนี้ไง เลโอริโอ ฉันกับนายเป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอ อย่าทิ้งฉันไว้คนเดียวเลยนะ อย่าปล่อยให้ฉันต้องว้าเหว่เลย มากับฉันสิ เลโอริโอ
วิเอโทโร่
โอ้ยเหยียบเราอีกถอยไป รีบไปพ้นเลย
เหยียบหัวเรา
เฮ้ย
หยิบขึ้นมาใหญ่
พวกงี่เง่าเอ้ย
พวกฝูงสายหยก
เป็นอะไรไปล่ะเลโอริโอ
ขอโทษนะ วีเอโทโร ฉันยังไปกับนายไม่ได้หรอก
ทำไมล่ะ
ฉันอาจจะเป็นคนเลว ฉันเองก็ไม่มั่นใจหรอกว่าจะเป็นหมอที่ดีได้ แต่ว่า ฉันก็ยังไม่อยากจะจบชีวิตลงทั้งแบบนี้หรอกนะ ฉันอยากจะรักษาเด็กๆที่เป็นโรคเดียวกับนาย และบอกพ่อแม่ของเด็กพวกนั้นว่าฉันไม่ต้องการเงินของพวกเขา ฉันจำเป็นต้องอยู่ มีชีวิตอยู่ต่อไปเพื่อจะเป็นหมอให้ได้ ขอโทษด้วยนะ ยกโทษให้ฉันเถอะวีเอโทโร
เลโอริโอ โชคดีนะเลโอริโอ ขอให้นายเป็นหมอที่ดี
เออ
รู้สึกว่าพวกเราจะรีบร้อนเกินไปละมั้งแล้วแบบนี้จะกลับขึ้นไปได้ยังไงแล้วเนี่ย
โอ้โอ้โอ้ โอ้ยฮะ ก่อนคุราปิก้า วิเอโทโร่
นายเห็นภาพลวงตาเพราะมิติลวงตานะ แล้วก็โดนทอมป้ามันหลอกเอา
ภาพลวงตางั้นเหรอ รู้สึกว่า ฉันจะรอดมาได้อย่างหวุดหวิดเลยนะเนี่ย แต่ว่าพวกนายไม่เป็นไรแน่นะ
ฉันเองก็รอดมาได้เหมือนกัน
ฉันน่ะสบายมากไม่เป็นไรเลย
เออจริงสิเออกับดักเนี่ยคุณจะทำอะไรกับกรไม่ได้สินะก็นายไม่มีเรื่องกลุ้มใจนี่
นี่ลุงอย่ามาพูดเออละเหยอยู่เลยนะ
ลุงเหรอ นี่นายเองเหรอ
อ๋อก็ชื่อคิรัวนะครับ
รีบไปต่อกันเถอะ
ไปต่อเหรอ หรือว่านี่นายจะเอ่อเอ่ออะไรกันน่ะ ถึง
คุณทอมป้ามือสังหารเด็กใหม่ครั้งนี้เรียบร้อยไหมครับ
ฮะมีแล้วมันจะรอดมือฉัน
แหมสุดยอดสุดยอดนะทอมป้าเนี่ย
เดินให้สง่าเหมือนกรรมการฮะ
โอ้ยโอ้ย กรรมการ
เขากำลังสร้างอุโมงค์หรือไงอ่ะ
นั่นน่ะสิเกิดอะไรขึ้นเฮ้ย
อ่ะ
เออ
อ๋อ
เฮ้ย
โอ้ย ระเบิด
อ๋ออะไรอ่ะ
ฮ่ามาแล้ว
อ้าว
นี่มันเกิดอะไรขึ้น
เออ เออคือ <laughs> ขอโทษนะครับกำแพงมันพังแล้วนะฮะ
เราไม่ได้สั่งห้ามใครไม่ให้ทำลายกำแพงตามมา ถึงจะหลงทางก็ยังสามารถเอาตัวรอดกลับมาได้ถือว่าฝีมือไม่ใช่ย่อยเลยนะเจ้าหนู
อะไรกันเนี่ย ไอเด็กใหม่ปีนี้มันเป็นยังไงของมันแน่เนี่ย อย่าเอ้ย
โอ้แกนะแกจะทอมป้าฉันไม่ยกโทษให้แกแน่เลย
ไม่เอาหน้าเลโอริโอ
เงียบเถอะนะ ถ้านายไม่โดนอย่างฉันนายไม่รู้สึกหรอก
ใครก่อเรื่องทะเลาะวิวาทกันนะถือผิดกฎนะ
แล้ว ฝากไว้ก่อนเถอะ
ขอบคุณมากนะคิรัว
ฉันไม่ได้ช่วยนายซะหน่อย
ฮะ
บอกแล้วไงนี่มันเป็นเกม
เอาละทุกๆคนต่อไปจะเป็นช่วงสุดท้ายแล้วฉันจะขอเร่งความเร็วขึ้นอีกแล้วนะ
อะไรนะนี่ไม่เร็ว
ให้สง่าเหมือนกรรมการ
ยังเร็วกว่านี้อีกเหรอโอ้ตายแน่
ที่แท้ก็อย่างนี้นี่เองเพราะคนขี้โกหก
ฉันโกหกที่ไหนล่ะก็บอกแล้วไงว่าจุดประสงค์ของฉันก็คืออยากจะได้เงินอดีตก็ส่วนอดีตเงินก็ส่วนเงินคนเราถ้าเราไม่มีเงินแล้วเราก็แม้แต่หมามันยังไม่แลเลย
ถ้านายได้ไปก็คงดี
อย่างนายไม่ต้องมายุ่งหรอกนะถึงตายฉันก็ต้องเป็นฮันเตอร์ให้ได้
ไม่ใช่เป็นหมอต่างหากแล้ว
นี่ นายอย่าพูดอะไรพล่อยๆได้ไหมถ้าเกิดผิดพลาดไปแล้วจะทำยังไงฮะเอาละฉันไปก่อนแล้วนะ
นายวิ่งไหวเหรอเร็วเลโอ
เฮ้ยอย่าเพิ่งมาดูถูกกันคนอย่างฉันไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆหรอก ถึงจะต้องแก้ผ้าวิ่งฉันก็ไม่หวั่นหรอก
เห็นทีเราต้องเอาอย่างเขาบ้างแล้วล่ะ
อ้าวถึงทางออกแล้ว
ดีใจน่าดูสินะ
แล้วคิรัวไม่ดีใจเหรอ
ไม่เหรอก็แค่ทางออกนะ เป็นการทดสอบที่น่าเบื่อชะมัดแบบนี้เขาไม่เรียกว่าเกม
ถ้าหากว่าเราสอบผ่านก็จะได้เป็นฮันเตอร์ไงเล่า
ทำไมถึงอยากเป็นฮันเตอร์มากขนาดนั้น
เพราะว่าพ่อฉันน่ะเป็นฮันเตอร์ไง พ่อฉันต้องเป็นฮันเตอร์ที่สุดยอดแน่ๆเลย
แน่ๆ
ใช่ฉันน่ะโตมาเพราะมีคุณน้าเลี้ยงนะฉันรู้จักพ่อฉันแค่ในรูปเท่านั้นเองอะ แต่ว่าแค่นี้ก็พอแล้วฉันอยากจะเป็นฮันเตอร์เหมือนพ่อฉัน นี่แล้วไอ้นั่นน่ะ
ฮะ
ฉันขอยืมใช้มั่งได้ไหมล่ะฮะ ไม่ได้เหรอ
แต่นายต้องให้ยืมเบ็ดด้วยนะก่อน รู้มะ
เออฮะ
เด็กพวกนั้นฝีมือน่าทึ่งไม่เบาเลยแต่การทดสอบมันยังเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น
เด็กน่าทึ่งอ่ะข้าจะหัวทิ่มเลย
เออ
ผิดหรือเปล่า